ครับ ถวายพานพุ่ม พุ่มเงินพุ่มทองให้กับด้านบนเลยครับ ครับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านกล่าว คำประสิรวาทนะครับถวาย ขึ้นเปิดตัวถวายความจงรักภักดีครับเรียนเชิญครับท่าน ครับ เป็นความผิดพลาดของผมเองครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวใสศรี หิรัญประเสริฐวุฒิผู้อำนวยการเขตดินแดง พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการและพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาพร้อมกันณบริเวณพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสยินดีเป็นล้นพ้น ที่วโรกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม หาที่สุดมิได้ จากพระราชกรณียกิจทั้งปวงที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงบำเพ็ญด้วยพระวิริยะอุตสาหะตรากตรำพระวรกาย อานับอเนกประการเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพสกนิกร และความมั่นคงของประเทศ ทรงเป็นขวัญและกำลังใจของปวงอาณาประชาราษฎร์ ในยามที่บ้านเมืองเกิดภัยพิบัติ ไม่ว่าโดยธรรมชาติหรือโดยมนุษย์เป็นผู้ก่อขึ้น ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทประทับใกล้ชิดพสกนิกรโดยไม่ทรงหวั่นหวั่นต่อพยันตรายด้วยน้ำพระทัย ที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาธิคุณ ทรงชี้แนะแนวทางแก้ปัญหาด้วยวิธีสมัครสมานสามัคคีอย่างสันติ เป็นที่ซาบซึ้งประทับในทุกดวงใจของประชาชนชาวไทย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใด นับถือศาสนาใด พระราชอัจฉริยภาพและพระราชปณิธานอันแน่วแน่มั่นคงในการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีแก่ทวยราษฎร์ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งแก่แผ่นดินนานับประการ ดังเป็นที่ประจักษ์ชื่นชม ทั้งในประเทศและในนานาประเทศ ในวโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพสกนิกรทั้งหลาย ในบริเวณพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคล ดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทาน
ขอพระราชทาน
พระบรมราชานุญาต
พระบรมราชานุญาต
ประกาศความสมานฉันท์
ประกาศความสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกัน
พร้อมเพรียงกัน
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติ
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออาราธนา
ขออาราธนา
คุณพระศรีรัตนตรัย
คุณพระศรีรัตนตรัย
และอานุภาพแห่งสรรพสิทธิ์
และอานุภาพแห่งสรรพสิ่ง
และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งทั่วสากล
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งทั่วสากล
ได้โปรดอภิบาล
ได้โปรดอภิบาล
ประทานพรชัยมงคล
ประทานพรชัยมงคล